สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ติดตามให้เราด้วยเนาะ กล้วยไม้อีกหนึ่งตัวครับผม อีกหนึ่งตัวที่ทนแดดและเลี้ยงง่าย นะครับผมเป็นงานกอมานะครับผมหนึ่งกอแบบนี้ มีช่อใหญ่หนึ่ง สอง สาม สี่ช่อนะครับผมแล้วก็ช่อกลางๆแซมขึ้นแล้วก็ช่อเล็กนะ งานกอนี้นะครับผมเป็นเอื้องเข็มขาวปากม่วงนะครับผมเข็มขาวปากม่วงงานกอเนาะ ใครอยากได้นะครับผมรับน้องไปปลูกได้เลยน้องทนแดดเลี้ยงง่ายนะครับผม ทนแดดเลี้ยงง่ายเป็นงานไม้กอนะ กอนี้ผมขายหกร้อยบาทส่งฟรี นะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มงานฟอร์มกอสวยสมบูรณ์ครับงานฟอร์มสวยกอนี้ กอกลางๆไม่ใหญ่มากนะครับผม ทนแดดนะครับผมเป็นไม้ป่าเห็นไหมรากมาเพิ่งแกะออกจากต้นไม้เลยนะครับผมความพิเศษของกล้วยไม้ป่าคือเขาทนแดดนะครับผมแล้วก็เลี้ยงง่ายเอื้องเข็มขาวเข็มขาวปากม่วงนะครับผม เข็มขาวปากม่วงเลี้ยงง่ายทนแดดครับดอกหอม นะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้กอนี้ผมขายหกร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ คันท่านใดที่สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมเข็มขาวปากม่วงกอนี้ งานฟอร์มกอสวยครับผมเอาไปติดต้นไม้ได้เลยหรือใส่กระถางได้เลยเป็นกอสวยและเนาะกอติดกันเลยแบบนี้นะครับ สนใจโทรมาได้เลยครับผมเข็มขาวมีกอเดียวนะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ